สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับช่วงเวลานี้อยู่กับผมเอกพล นิบุญมี ณ ชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับใจถึงใจวันนี้ครับคุณผู้ฟังเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารการบ้านการเมืองแล้วก็ในส่วนของสภาพเศรษฐกิจในประเทศไทยในช่วงปัจจุบันนี้นะครับคุณผู้ฟังรวมไปถึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับที่ต้องมีการระมัดระวังอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ PM 2.5 ครับคุณผู้ฟังที่มีตัวแดงนะครับในหลากหลายพื้นที่ครับคุณผู้ฟังอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับในเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็งดกิจกรรมกลางแจ้งนะครับถ้าหากรู้ว่าในช่วงที่คุณอยู่นั้นน่ะในพื้นที่นั้นๆนะครับมีค่าฝุ่น PM 2.5 ที่ค่อนข้างสูงก็อย่าเอาสุขภาพตัวเองไปเสี่ยงโดยการที่ทำกิจกรรมนอกบ้านเลยนะครับคุณผู้ฟังพูดถึงรายละเอียดของข่าวในวันนี้เลยแล้วกันนะครับทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีครับได้มีการย้ำในเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยช่วยแบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนคาดงบประมาณนะครับใช้เร็วสุด 1 เมษายนเร่งเดินหน้านะครับในเรื่องของโครงการ Digital Wallet ให้เกิดขึ้นภายในเดือนพฤษภาคมนะครับเพื่อหวังจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปครับคุณผู้ฟังพูดถึงในส่วนของเงินดิจิทัลนะครับคุณผู้ฟังก็ต้องมีการรอต่อไปนะครับว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรนะครับโดยทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีครับก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครับถึงกรณีรายงานจากสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับในเรื่องประเด็นของ GDP ของประเทศไทยในไตรมาสล่าสุดนะครับต่ำไปอยู่ที่ 1.7% โดยรวมนะครับได้ 1.9% ว่าในเรื่องนี้นะครับพูดในหลายรอบแล้วนะครับเมื่อ 10 ปีที่ผ่านมา GDP ประเทศไทยโตเฉลี่ยอยู่ที่กว่า 2.2% ต่ำมาในตลอดนั่นเองครับคุณผู้ฟังที่ทางท่านรัฐมนตรีได้มีการกล่าวไว้นะครับต่างกว่าเพื่อนบ้านนะครับที่มีอันดับ GDP โลกเนี่ยซึ่งประเทศไทยนะครับก็ ลดลงนะครับเรื่อยๆนะครับตรงนี้เองรัฐบาลครับยังไม่สามารถใช้งบประมาณได้แต่อย่างใดครับคุณผู้ฟังซึ่งงบประมาณนะครับก็ยังได้ไม่มีการผ่านโดยเร็วๆนี้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งเร็วที่สุดนะครับก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงของวันที่1เมษายนนี้แต่ทุกๆกระทรวงนะครับใช้นโยบายเป็นตัวขับเคลื่อนเช่นนโยบายพักหนี้นะครับนโยบายแก้ไขหนี้นอกระบบรวมไปถึงนะครับเกี่ยวกับนโยบายฟรีวีซ่าหลายๆเรื่องเองนะครับก็ต้องมีการพยายามใช้อยู่นะครับคุณผู้ฟังเพื่อจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเนี่ยดีขึ้นแต่วันนี้เองนะครับเราต้องยอมรับนะครับว่ายังไม่มีเม็ดเงินนะครับใหม่ที่จะเข้ามาในระบบนั่นเองครับคุณผู้ฟังโดยท่านนายกเองครับก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าทุกๆหน่วยงานได้มีการปรับนะครับ GDP ลดลงนะครับตลอดเวลาทุกๆเดือนนะครับที่ออกมาซึ่งจริงๆแล้วนะครับก็น่าจะมีการทำนายให้ชัดเจนมากกว่านี้ด้วยเช่นเดียวกันไม่ใช่จะปรับลดลงทุกๆเดือนซึ่งปัจจัยนะครับเกิดจากหลายๆอย่างนะครับเม็ดเงินใหม่ไม่มีนะครับไม่ใช่ GDP เพียงอย่างเดียวรวมไปถึงนะครับในส่วนของอื่นๆเองก็มีค่าที่ต่ำกว่าที่มีการคาดการณ์ไว้อีกด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เองก็หมายความว่านะครับการที่เรานะครับมีโรงงานผลิตสินค้าออกมาก็ต่ำมากใช้ประมาณกว่านะครับ 50% ถ้าเกิดนะครับมีโรงงาน100ครับแต่ใช้ประมาณ 60% แล้วกำไรนะครับจะอยู่ที่ตรงไหนซึ่งก็เป็นคำพูดของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ โดยทางด้านของผู้สื่อข่าวครับก็ได้มีการพูดถึงในส่วนของที่ท่านรัฐมนตรีได้มีการพูดในเรื่องนี้โดยตลอดนะครับแต่ไม่ได้ในเรื่องของการรับการตอบรับจากธนาคารแห่งประเทศไทยทั้งในส่วนของนายรัฐมนตรีเองถามกับสื่อนะครับว่าดอกเบี้ยนโยบายใครเป็นคนควบคุมก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งทางด้านของท่านรัฐมนตรีเองก็พูดคุยกับเลขาธิการสภาพัฒนานะครับที่มีการบอกนะครับว่าจะทำทุกวิถีทางนะครับแล้วก็จะหาแนวทางแล้วก็หาความเห็นนะครับในเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยซึ่งท่านเลขาธิการสภาพัฒนาเองระบุนะครับว่าคุยกับผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยว่าถึงเวลาที่จะต้องลดนะครับซึ่งตนเองเนี่ยจึงได้มีการบอกว่าทำไมไม่พูดในส่วนของสาธารณชนซึ่งทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีก็พยายามทุกวิถีทางนะครับในเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยเพื่อที่จะทำให้มีเงินไหลเข้าสู่ในระบบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ฟัง โดยในส่วนของผู้สื่อข่าวก็ได้มีการพูดถึงนะครับว่าในเรื่องของการเสนอ Digital Wallet เนี่ยเป็นอย่างไรในส่วนกรณีที่ฝ่ายกังวลนะครับก็มีการเติมเงินเข้าไปในระบบจำนวนกว่า 500,000 ล้านบาทครับคุณผู้ฟังจะทำให้เงินเฟ้อซึ่งท่านรัฐมนตรีเองก็ชี้แจงนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยตัวเลขของเงินเฟ้อติดลบอยู่แล้วหากจะบอกว่าติดลบจากการที่รัฐบาลช่วยเหลือประชาชนผ่านมาตรการลดราคาน้ำมันหรือว่าในส่วนของการพยุงราคาไฟฟ้าเองนะครับซึ่งหากถอดดัชนีตรงนี้ออกนะครับเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยก็จะไม่ถึง 1% ครับคุณผู้ฟังยังไม่ถึงในส่วนของกรอบขั้นต่ำอีกด้วยในหลายๆเรื่องครับที่รัฐบาลเนี่ยต้องมีการทำต้องใช้ระยะเวลานะครับในส่วนของโครงการ Digital Wallet ก็เช่นเดียวกันหากทุกคนนะครับเห็นด้วยและพิจารณาหรือว่าพิสูจน์ให้ได้ว่าไม่มีการทุจริตและพฤติกรรมมิชอบก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุดอยากจะให้เกิดขึ้นภายในเดือนพฤษภาคมนี้และนโยบายอื่นๆนะครับที่พยายามดำเนินการอย่างต่อเนื่องซึ่งก็อยู่ที่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะพยายามดำเนินการในทุกอย่างเนี่ยที่จะสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับทั้งหมดทั้งมวลเองนะครับก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับว่าโครงการ Digital Wallet เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับหลายๆคนเองก็มีการตั้งหน้าตั้งตาเฝ้ารอคอยนะครับในส่วนของ Digital Wallet บางคนเนี่ยก็สามารถเอาไปต่อยอดในการสร้างอาชีพได้ซื้อของมาขายได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับการกระตุ้นนะครับให้เกิดการใช้จ่ายนะครับในชุมชนกันอีกด้วยครับคุณผู้ฟัง อีกด้านหนึ่งนะครับได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับผลงานในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟังโดยทางด้านของนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยครับว่าในโอกาสที่ได้มีการทำงานเนี่ยครบ 6 เดือนนะครับในเรื่องของการทำงานในรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับโดยรัฐบาลนะครับได้มีการประเมินการทำงานที่ผ่านมาพบว่ามีความสำเร็จนะครับเห็นเป็นดอกเป็นผลนะครับคุณผู้ฟังจากการทำงานอย่างหนักวางแผนและก็กำหนดนโยบายด้วยทีมงานที่เข้าใจการทำงานและก็เข้าใจชีวิตประชาชนอย่างแท้จริงจึงเชื่อมั่นนะครับว่านโยบายเหล่านี้เองเนี่ยจะประสบผลสำเร็จทำให้วิถีชีวิตนะครับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเนี่ยดีขึ้นอย่างแท้จริง โดยท่านโฆษกกล่าวนะครับว่านายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการกำหนดนโยบายในการวางฐานรากอนาคตให้กับคนไทยกรอบระยะสั้นกระตุ้นการใช้จ่ายลดหนี้เกษตรกรเพิ่มราคาสินค้าการเกษตรเพื่อเกษตรกรควบคุมสินค้าเถื่อนนะครับที่ลักลอบเข้าประเทศไทยเพื่อที่จะเป็นการจุดเครื่องยนต์นะครับในเรื่องของเศรษฐกิจให้มีการเติบโตรวมถึงนะครับการเร่งแก้ไขปัญหานะครับเฉพาะหน้าของพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนและรวดเร็ว ซึ่งในส่วนของระยะกลางและระยะยาวนะครับคือการเสริมสร้างขีดความสามารถของประเทศเพิ่มรายได้นะครับลดรายจ่าย สร้างโอกาสนะครับลดความเหลื่อมล้ำและก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนโดยท่านนายกนะครับก็ได้มีการเน้นย้ำอย่างต่อเนื่องนะครับว่าส่วนไหนทำได้ก็จะดำเนินการส่วนนั้นก่อนนะครับเพื่อที่จะเป็นการแบ่งเบาภาระและเพื่อประโยชน์กับทุกๆคนเลย โดยทางด้านหนึ่งนโยบายนะครับที่มีการทำอย่างเร่งด่วนครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือการแก้ไขปัญหาหนี้สินนะครับให้กับพี่น้องประชาชนกว่า2เดือนนะครับที่ทางรัฐบาลนะครับได้มีการดำเนินแก้ไขปัญหาโดยตั้งแต่มีการเปิดรับลงทะเบียนหนี้นอกระบบนะครับในวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมามียอดนะครับผู้ลงทะเบียนกว่า 140,000 คนรวมยอดมูลค่าหนี้กว่า 9,800 ล้านบาทผลจากการเข้าไกล่เกลี่ยนะครับทำให้มูลหนี้นะครับลดลงถึง670ล้านบาทส่วนของหนี้นอกระบบนะครับก็มีความคืบหน้านะครับทุกกลุ่มลูกหนี้ทั้ง4กลุ่มซึ่งท่านนายกครับก็เชื่อมั่นนะครับว่าปัญหานี้หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินของพี่น้องประชาชนจะจบภายในรัฐบาลนี้อย่างแน่นอนครับขณะเดียวกันครับคุณผู้ฟังรัฐบาลเองก็เดินหน้าอย่างเต็มพิกัดนะครับในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการฟื้นระบบสร้างบรรยากาศนะครับการลงทุนโดยท่านนายกครับก็ได้มีการเชิญชวนให้เกิดการลงทุนในประเทศเชิงรุกเพื่อที่จะเป็นการพร้อมต้อนรับนะครับอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจยุคใหม่ผ่าน5นโยบายสำคัญนะครับอันที่1นะครับนั่นก็คือส่งเสริมอุตสาหกรรมสีเขียวอันที่2นะครับพัฒนาขีดความสามารถด้านเทคโนโลยีอันที่3พัฒนาและดึงดูดบุคลากรทักษะสูงอันที่4ส่งเสริมการลงทุนในรูปแบบคลัสเตอร์และอันที่5ครับอำนวยความสะดวกด้านการลงทุนนั่นเอง รวมไปถึงนะครับเกี่ยวกับยุทธศาสตร์นะครับตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับคุณผู้ฟังยอดตัวเลขของทั้งโครงการนะครับรับการส่งเสริมนะครับการลงทุนและเงินลงทุนที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องจำนวนกว่า 2,307 โครงการมูลค่านะครับลงทุนกว่านะครับ 848,300 ล้านบาทครับคุณผู้ฟังนอกเหนือจากนั้นนะครับยังมีการเร่งเจรจานะครับในส่วนของกรอบความร่วมมือการค้าระหว่างประเทศหรือ FTA นะครับที่ไทยมี Roadmap 26 ฉบับมีแล้วนะครับทั้งหมด 15 ฉบับนะครับจะเร่งเจรจาเพิ่มอีก 11 ฉบับด้วยนั่นเอง นอกเหนือจากนี้นะครับยังมีการเพิ่มความร่วมมือทางด้านของการท่องเที่ยวนะครับทั้งเจรจาเพื่อเป็นการยกระดับหนังสือเดินทางนะครับของไทยให้มีการเดินทางในหลากหลายประเทศนะครับและรวมไปถึงนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมีวีซ่าหรือว่าวีซ่าฟรีซึ่งก็จะมีการดำเนินการนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคาซัคสถานไต้หวันและก็อินเดียรวมไปถึงนะครับวีซ่านักธุรกิจนะครับ30 วันและล่าสุดในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการยกเว้นวีซ่าระหว่างไทยจีนอย่างเป็นทางการนะครับโดยเริ่มมีผลใช้ตั้งแต่วันที่1มีนาคมนี้เป็นต้นไป สนับสนุนนะครับกิจกรรมการท่องเที่ยว รวมทั้งนะครับอำนวยความสะดวกนะครับให้แก่นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะนะครับการยกระดับนะครับท่าอากาศยานทั่วประเทศนะครับให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ให้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวนะครับได้อย่างเต็มศักยภาพทำให้ตัวเลขของนักท่องเที่ยวนะครับที่สะสมประจำเดือนของเดือนมกราคมที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นกว่า 3,035,000 คนครับคุณผู้ฟัง เพิ่มจากเดือนเดียวกันนะครับในปี 66 ถึง 42% โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับนักท่องเที่ยวชาวจีนเพิ่มเป็น 58,000 คน ซึ่งเพิ่มขึ้นนะครับมากกว่า 5 เท่านะครับคุณผู้ฟังในช่วงของเดือนเดียวกันในปีที่ผ่านมาคุณผู้ฟัง โดยท่านนายกครับได้มีการดำเนินการทำงานทุกด้านนะครับอย่างสอดประสานนะครับทั้งในการแก้ไขปัญหาในประเทศ ดึงปัจจัยสนับสนุนนะครับงานต่างประเทศ เชื่อมั่นนะครับว่าทำงานมา 6 เดือนนะครับแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เห็นผลนะครับความสำเร็จบ้างแล้วนะครับโดยมุ่งมั่นนะครับจะทำให้ความเป็นอยู่นะครับของพี่น้องประชาชนเนี่ยดีขึ้น ซึ่งขณะเดียวกันนะครับก็พร้อมยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายและทุกหน่วยงาน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็เสียงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดแล้วก็รวดเร็วด้วยนั่นเองนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าในส่วนของโครงการอื่นๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะเป็นอย่างไรเช่นเดียวกันนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพบ้างครับคุณผู้ฟัง ทางด้านของแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมการแพทย์กล่าวนะครับว่า ทางด้านของ WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลกครับได้มีการประกาศนะครับโดยร่วมมือกับในส่วนของการต่อต้านโรคลมชักสากลนะครับให้มีการแก้ไขปัญหาโรคลมชัก ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรคนะครับที่ก่อให้เกิดความผิดปกติในระบบประสาทนะครับอย่างรุนแรงพบได้นะครับทุกช่วงอายุวัย ปัจจุบันนะครับมีผู้ป่วยในเกี่ยวกับโรคลมชักนะครับมากกว่า 50 ล้านคนทั่วโลกครับคุณผู้ฟัง และมีผู้ป่วยใหม่นะครับเพิ่มขึ้น 2.4 ล้านคนในทุกๆ ปี จึงมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องสนับสนุนนะครับให้ทุกประเทศนะครับร่วมมือกันเพื่อเป็นการรับมือกับผลกระทบนะครับทางด้านสุขภาพ ซึ่งส่งผลโดยตรงนะครับต่อสุขภาพของผู้ป่วยและก็ครอบครัว หากผู้ป่วยนะครับได้รับการรักษาที่เหมาะสม จะพบว่านะครับมากกว่า70%สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติด้วยนั่นเอง ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังประเทศไทยนะครับก็ขานรับนโยบายนะครับขององค์การอนามัยโลก และองค์การต่อต้านโรคลมชักสากล โดยขับเคลื่อนนะครับให้เกิดการดูแลรักษาสุขภาพ จากโรคลมชักนะครับแบบครบวงจรและสนับสนุนนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับในนโยบายของระบบประสาทนะครับเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยนะครับในทุกพื้นที่ได้มีการเข้าถึงการรักษานะครับได้รับการดูแลระดับมาตรฐานนะครับไม่แตกต่างกัน ตลอดจนนะครับมีการพัฒนาเครือข่ายนะครับการให้บริการรักษาโรคลมชักนะครับทั่วประเทศอีกด้วยนั่นเองครับคุณผู้ฟัง นอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังทางด้านของผู้อำนวยการสถาบันประสาทวิทยาก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าสถาบันประสาทวิทยาในฐานะโรงพยาบาลเฉพาะทางนะครับด้านโรคสมอง และระบบประสาทนะครับไขสันหลัง มีหน้าที่ในการรับผิดชอบนะครับโดยตรง ในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพด้านโรคลมชัก ผลิตและฝึกอบรมนะครับบุคลากร เฉพาะทางนะครับด้านโรคลมชัก พัฒนาเครือข่ายและรวมไปถึงนะครับกับโรงพยาบาลทั่วไป และโรงพยาบาลชุมชนนะครับเพื่อเป็นการดูแลรักษาโรคลมชัก ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับทั้งประเทศนั่นเองครับคุณผู้ฟัง ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้เองมีทั้งโรคภัยไข้เจ็บฝุ่น PM 2.5 แล้วก็เชื้อไวรัสต่างๆนะครับก็อาจจะเข้าสู่ร่างกายได้แล้วก็ทำให้เราไม่สบายได้ถ้าหากเราพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของรายการใจถึงใจนะครับคุณผู้ฟังสามารถติดตามพวกเราย้อนหลังได้ผ่านช่องทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เตรียมใจฟูได้เลย ปลายเดือนเมษายนนี้ สำนักงานกปรชวนน้องๆเยาวชนอายุ 18-25 ปี มาเรียนรู้แนวพระราชดำริ กับโครงการ ค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ RDPB Camp รุ่นที่ 14 ในธีม เยาวชนสานรักพิทักษ์สิ่งแวดล้อมโอบอ้อมสังคมยั่งยืน ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาร่วมลงมือปฏิบัติจริง กับฐานเรียนรู้ที่ได้ทั้งสาระความรู้ ความสนุกสนานไปพร้อมกัน ติดตามรายละเอียดได้ที่ www.rdpb.go.th หรือที่ Facebook Fanpage สำนักงานกปรและค่ายเยาวชน RDPB Camp เร็วๆนี้แน่นอน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย